ก่อนจะไปดูนะผมฝากร้าน XL Mall ไว้ด้วยนะครับ ของช็อปถูกกว่าเติมเองแนะนำเป็นร้าน XL Mall ได้เลยนะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นตี้ฮันกวาง ห้า ใช่ป่าวะฮันกวางหกเออฮันกวางหกจอหมอหนึ่งพินหนึ่งนะครับผมที่เห็นเปิดอยู่นะฟาร์มกวางอยู่นะครับผมกวางเขาเรียกว่าอะไรกวางกวางกวางดำนะครับผมเอ่อที่เห็นอยู่คือกดมนทินฟรีอยู่นะครับมันก็เลยยืนไหวนะครับผมโดยของที่ใส่ก็จะเป็น เอ่อไอเทมบวกเจ็ดฟรีที่แจกนะครับนี่ก็ของฟรีทั้งตัวนะครับยกเว้นพินนะ พินอันนี้ผม <laughs> พินผมเอาไปเปลี่ยนคลาสเซียนแล้วผมลืมรับของนะครับผม มันก็เลยจะต้องทำของเองนะครับแล้วก็ เอ่อผมงบน้อยนะผมก็เลยทำเป็นเซตเลือดนะครับผมอย่างน้อยแบบว่า เอ่อมันกันมันน้อยนะผมก็เลย แบบปั๊มเลือดสวนอะไรแบบนั้นนะครับนี่นี่นี่มันตรงนี้ drop ลูกแก้วสูงด้วยนะครับแล้วก็หินนะครับผมกันเก้ากันสิบวีสามสิบนะครับแล้วก็หินไอ้พวกนี้เนี่ยสามารถเอาไปทุบขายได้นะครับเหมือนจะ เอ่อทุบเม็ดนึงเนี่ยมันจะสุ่มได้เศษหิน สองถึงสาม อันปะแล้วก็เอาไปขายได้ สองถึงสาม แสนนะสำหรับหินเน่านะครับ แล้วก็แนะนำว่าแบบตัวนี้เก็บหินเน่าตัวนี้เก็บเอ่อหินแบบว่ายันหินโยกังอาวุธชุดแยกเป็นทีละตัวละตัวแล้วก็ใช้พ่อค้านะครับ สำหรับใครที่สายฟาร์มข้างนอกนะครับผมอันนี้ลบหินก่อนนะเมื่อก่อนผมฟาร์มผมฟาร์มที่ราบก็ถือว่าค่อนข้างรวยนะยอมรับตามตรงว่ารวย รวยมากแต่ เหนื่อย ที่ราบฟาร์มแล้วรวยมากแต่ว่าเหนื่อยอะเหนื่อยอะไรนะครับ มาทีละข้อเลยหนึ่งของนะครับผมตั้งเก็บหินโยกังตัวที่หนึ่งอะตัวหนึ่งเก็บหินโยกังก็เก็บหินโยกังล้วนเลยให้มันว้าฝากคลังแค่หินโยกังนะครับอะตัวที่สองตั้งเก็บหินสีเขียวอะตัวที่หนึ่งตั้งเก็บหินสีเขียวมันจะต้องเก็บหินเน่าทั้งหมดเลยเฉพาะหินสูงนะครับ อ่ะหินเน่าเก็บทำไมเอาไว้ทุบนะครับหนึ่งเม็ดจะทุบได้ หนึ่งถึงสาม ชิ้นมั้งถ้าจำไม่ผิดแล้วก็เศษหินที่ทุบอ่ะก็ไปตั้งร้านขายได้ สองถึงสาม แสนต่อหนึ่งชิ้นนะครับผมก็ถือว่าเป็นกำไรนะก็อ่ะตัวที่สองเก็บหินเขียวอ่ะตัวที่สามเก็บหินฟ้าอ่ะ ก็สามตัวละตัวที่สี่เก็บชุดนะตัวที่ห้าเก็บอาวุธตัวที่หกเก็บอ่าลูกแก้วสูงอ่ะ ตัวที่เจ็ดมีอะไรให้เก็บอีกเก็บพวกวัตถุดิบอะไรพวกนั้นอะไรอย่างนี้นะครับผมตัวที่แปดเอาไว้เก็บกล่องกล่องที่แบบมันโยนยามาอะไรแบบนี้นะครับตัวนั้นก็จะเป็นตัวฟรีไปเลยแทบจะไม่ต้องใช้กล่องมังกรไปเลยอะไรแบบนี้นะครับ ว่าต้องแยกเก็บแบบว่าทีละอย่างทีละลิตรทีละลิตรมันจะเหนื่อยตรงที่วันหนึ่งอ่ะลูกแก้วสูงแบบถ้าแบบตี้โหดๆอ่ะฟาร์มได้อย่างต่ำประมาณครึ่งคลังถึงหนึ่งคลังเลยนะไอ้ลูกแก้วสูงอ่ะ แล้วก็ มันฟาร์มเต็มไม่ทันเว้ยแล้วทำให้เราต้องปั้น ไอ ดี เด็กขึ้นมาแล้วก็ เอาย้ายผนึกพวกเนี้ยโยนไปเก็บไปเก็บไปเก็บแล้วก็เอาไปขายอะไรแบบนั้นนะครับถามว่ารวยไหมรวยแต่ว่าเหนื่อยมากนะครับในการย้ายของแล้วก็สมมุติว่ามัน fix ไอ พี อยู่ที่ เอ่อหนึ่ง ไอ พี สิบหกจอใช่ไหมเราก็ต้องเสีย ไอ พี ไปตั้งร้านไหมตั้งร้านนั่นนู่นนี่ก็เสีย ไอ พี ไปอีกอะไรแบบนั้นนะครับ ถามว่าได้เงินเยอะไหมเยอะแต่ว่าเหนื่อยเหนื่อยจัดนะครับแล้วก็ตัวพินผมเมื่อกี้มันผมอยากรู้ว่าเนี่ยมันเขียนอะไรเอ่ยอ่ะ เอ่อลืมไปเลยนะครับอ่ะขอเปิดไปเลยแล้วกันเพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ฟาร์มก็ได้อีก แสนอีกล้านหนึ่งก็เปิดเก้าเจ็ดพอนะครับอ่ะเรามาลุ้นกันว่ามันจะหมู่สองหรือเปล่า โบ๊ะ หมู่สองปะ หมู่สองปะเดี๋ยว ดูไงอะ โบ๊ะเฮ้ย โบ๊ะสองปะเนี่ยดู <laughs> ดูไงอ่ะโอ้ยโอ้ยจะจะล่วงจะล่วง โบ๊ะเฮ้ยสองปะเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวขอเช็คก่อนขอเช็คก่อน ขอเช็คมอนสองตัวก่อน เอ่อ วางไอ้หนุ่ม อ่าสองตัวจะแตกปะวะ อุ้ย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 โอ้โหโดนตบพันสองเจ็บอยู่นะ โบ๊ะเฮ้ยสองตัวว่ะ เฮ้ยสองตัว โอเคนะผมอ่านี่นะผม อย่างน้อยเราแบบเอามา support skill หมู่สองตัวนะมันจะคุ้มนะเพราะว่าเราฟาร์มมอนห้านะครับ แล้วก็มอนมันไม่ได้ตายเหลือตัวเดียวตลอดฉะนั้นเราต้องใส่ skill หมู่นะเพราะฉะนั้นอ่ะ skill แปดแปดที่มันเขียนอะไรเอ่ยนี่คือ หมู่สองนะครับปกติผมจะใช้เก้าเจ็ดนะครับเพราะว่า damage มันจะแรงกว่าร้อยร้อยสิบนะครับ นี่ อ่าโอเคหมู่สองจะได้ติด debuff ทีละสองตัวนะครับผมอย่างน้อยช่วย safety ให้แบบว่าประหยัดยาได้อีกนิดนึงนะครับผม